สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก่อนส่ง preamp รุ่นรากหญ้านะครับผมผมมา test เสียงกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ของคุณกนิกานะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวรีบ test รีบส่งเลยนะครับนะ เพื่อที่จะได้ทันใช้ปีใหม่กันนะครับผม ตัวนี้แนวโป๊ะๆนะครับ แนวแสดงสดแนวคาราโอเกะแนวอิเล็กโทนนะครับผมตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เช็ค front rear นะครับ ชุด sub นะครับ ปรับความถี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกลางนะ ตัดความถี่ boost ความถี่ ตัดความถี่ นะครับ เห็นผลชัดเจนนะครับ ทุกความถี่นะ ความถี่โป๊ะๆนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ นะครับ เบาก็แล้วก็หายเลย boost เพิ่มนะ ครับ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้เป็นรุ่นรากหญ้านะครับผมอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ ราคาอยู่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมใน TikTok ใน Shopee นะครับผมหรือว่าทางตรงมากับผมได้เลยนะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะครับนะ เบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวพร้อมเพย์พร้อมเพย์เบอร์นี้เบอร์เดียวเท่านั้นนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์มาจากร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วก็ขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จากลาเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ